มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกับช่วง Stop Loss กับธนวันกันนะคะ ช่วงนี้พาออกมาพูดคุยกันกับคุณแมน อัครพงศ์ ขวงธนะชัย Full Time Trader ค่ะ พี่แมนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะตลาดหุ้นก็มีการแกว่งตัวจากต้นปี
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย ปลายปี หนึ่งพันห้าร้อยเรามี upside ประมาณ
อืมครับ
สามร้อย จุด แต่ว่าระหว่างทางนี่เราผันผวนมากเลยนะคะในการเทรดของเทรดเดอร์มืออาชีพที่ต้องเทรดเป็นอาชีพอยู่ทุกวันเนี่ย
ครับ อืมครับ ครับ
พี่แมนรับมือยังไงคะ
จริงๆ ถ้าคุณจะเป็น full time เนี่ยคุณต้องมองตลาดภาพใหญ่ให้ออกก่อนว่าแต่ละปีมันจะเป็นแบบไหนนะครับ อย่างอย่างกราฟภาพใหญ่เนี่ยถ้าใครดู time frame ใหญ่ๆเป็นจะเห็นว่า ตอนปี ห้าห้ามันวิ่งขึ้นมาแรงเลย พอปี ห้าห้า วิ่งขึ้นมาแรงปุ๊บ ตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้ว่ามันจะเป็นไง พอคราวนี้ปี ห้าหก มันก็ย่อตัวทั้งปีไง วิ่งขึ้นมา ห้าห้า ห้าหก ย่อลงมา พอ ห้าหก ขึ้นมาเนี่ย ตอนนั้นปี ห้าเจ็ด จะไม่มีใครรู้ว่าจะยังไงต่อ จะย่อหรือจะยังไง ปรากฏยังไง ปรากฏว่าปี ห้าเจ็ด rebound ขึ้น ห้าแปด ลงมาต่อ อยู่ในกรอบเดิม แล้วปีอะไรครับ ปี ห้าเก้า ที่ผ่านมานี้ก็ rebound ทั้งปี ดังนั้นของมันยังอยู่ในกรอบ อันนี้คือภาพใหญ่ พอภาพใหญ่เราเห็นของมันอยู่ในกรอบเนี่ย ที่เหลือเราก็มาดูว่าปี หกสิบ จะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ปี หกสิบ จะเป็นยังไงเนี่ย ปี ห้าเก้า ตอนนี้มันขึ้นมาทั้งปีละ ขึ้นมาใกล้ มัน มันอยู่ในกรอบแล้วมันขึ้นมาใกล้แนวต้านละ เหลือแต่ว่าตอนนี้คนกำลังลุ้นว่าให้ปี หกสิบ เนี่ยทะลุกรอบบน แล้ววิ่งขึ้นไปต่อ เห็นไหมครับ
อ่า
หลายๆคนเลยบอกว่าปี หกสิบ น่าจะวิ่งขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าถ้าปี หกสิบ ร่วงลง วิ่งอยู่ในกรอบ ชนมาสองครั้งละ สามครั้งแล้วด้วย ดังนั้นถ้าปี หกสิบ ร่วงลงแล้วหลุดกรอบเนี่ยตลาดพังเลยนะครับ กลายเป็นขาลงแบบแรงๆ เป็นขาลงของภาพใหญ่ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณเป็น full time คุณต้องมองกรอบภาพใหญ่ให้ออกก่อน ดังนั้นในแต่ละปีคุณก็จะเล่นได้ ปี ห้าเก้า คุณเล่นขาขึ้นมาก็เล่นไปนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ในช่วงตลาดเนี่ย รูปแบบการเล่นเนี่ย มันมีทั้งขาลงและขาขึ้นนะครับ รูปแบบมันก็
ในช่วงที่สวิงนะคะ
ใช่ในช่วงที่สวิงนะครับ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า sideway ภาพใหญ่ คราวนี้เนี่ย
ไซด์เวย์ภาพใหญ่
ใช่ ไอ้ sideway ภาพใหญ่เนี่ย จริงๆ ถ้าคนเล่นทั่วไปปกติเล่นเป็นอ่า รายเดือนอะไรพวกนี้มันก็เล่นตามกรอบของ day ไอ้ time frame อ่า time frame เป็นปีไปเป็นเป็น year ไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้ ห้าเก้า วิ่งขึ้นทั้งปี คราวนี้เนี่ยถ้าคนจะมาย่อยรูปแบบของคนเล่นย่อย ส่วนใหญ่คนจะเล่นย่อยกัน มันก็ต้องมาดูว่า หุ้นเป็นขาขึ้นขาลง ห้าเก้า เป็นขาขึ้น เราก็ต้องเป็นเล่นแบบเชิงรุกนะครับ คราวนี้ถ้ามันมีอ่าถามว่าแล้วปี ห้าแปด ทำไง ปี ห้าแปด อันนั้นมันเป็นขาลง เราเล่นแบบเชิงรับนะครับ คล้ายๆแบบนี้
ค่ะ
ครับ
ทีนี้แล้วเคล็ดลับ สำหรับพี่แมนในการเล่นเชิงรุกและเชิงรับมีเทคนิคส่วนตัวยังไงคะ
เชิงรุกอันนี้อันนี้ตายตัวเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยเวลาไปเล่นเนี่ยถ้าใช้กราฟในใช้กราฟเป็นตัวประกอบในการเล่นเนี่ยถ้าหุ้นเป็นขาขึ้นเล่นในเชิงรุกเนี่ยคุณก็ต้องไล่ซื้ออ่าคราวนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาตลาดเป็นขาขึ้นเนี่ยคุณจะมารอย่อเนี่ยมันไม่ลงมามันไม่ลงมาให้
ค่ะ
พอเราไล่ซื้อเนี่ยมันก็จะมีคนอยู่สองประเภท คือทำบุญมาดีกับทำบุญมาน้อย
อืม
การไล่ซื้อปุ๊บถ้าคนทำบุญมาดี ซื้อปุ๊บวิ่งเลย คุณนี่ไงถูกทางแล้วเราเล่นถูกทางแล้วคนเขาจะคิดไปเองว่า เอ้ยเราถูกทางแล้วเล่นอันนี้เขาเรียกว่าเล่นตามเทรนด์มันก็จะง่ายก็จะวิ่งขึ้น แต่คนทำบุญมาน้อยจะเป็นไงเขาซื้อปุ๊บทั้งๆที่หุ้นเป็นขาขึ้นเขาซื้อปุ๊บเจอช่วงย่อตัวพอดีหุ้นลงอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นคนที่ทำบุญมาน้อยก็จะอะไรวะทำยังไง
อืม
แล้วบางคนทำกรรมทำกรรมไว้ด้วยทำกรรมก็คือไง
ค่ะ
พอเห็นหุ้นย่อไม่เข้าใจไงดูไม่รู้เรื่องอุ้ยย่อแล้วเครียด cut loss
ปรากฏว่าพอคัดปุ๊บ
อ่าไป คัดปุ๊บวิ่งต่อเพราะมันเป็นเทรนขาขึ้นอ่านะครับ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเชิงรุกคราวนี้เนี่ยเชิงรับเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบของไปดักซื้อตรงจุดต่ำๆซึ่งมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากจะให้เข้าก็เข้า
ค่ะ
มันก็เลยต้องมีเรียนเรื่องของ trick เรื่องของการวัดเป้าขาลงว่ามันจะลงมาถึงแนวรับที่เท่าไหร่และแนวรับนั้นสำคัญหรือเปล่านะครับ ในโลกอินเทอร์เน็ตที่มานั่งบอกว่าแนวรับคือแนวรับในอดีต อันนั้นนี่เป็นองค์ประกอบแค่หนึ่งในสิบเอง
ค่ะ หนึ่งในสิบเท่านั้นใช่ไหมคะเหลือตั้งเก้าส่วนค่ะ
อ่าหนึ่งในสิบเท่านั้นดังนั้นคนเลยเจ๊งกันไง คนเลยเจ๊งไงเพราะว่าเห็นปุ๊บลงเท่าคราวที่แล้วเข้าซื้อปุ๊บก็ลงต่อ แล้วก็อ้าวตกลงต้องทำยังไงทำไม่เป็นละ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยไอการเชิงรับเนี่ยมันต้องวัดเป้าให้เป็นว่า เพราะสัดส่วนของการขึ้นก่อนหน้าเนี้ยที่มันวิ่งขึ้นมาสัดส่วนของการย่อตัวแล้ววิ่งขึ้นเนี่ยมันจะบอกเป้าขาขึ้น แล้วการที่มันวิ่งขึ้นไปสุดแล้วเนี่ยก่อนที่มันจะลงเนี่ยมันจะทำฟอร์มตัวสักเขาเรียกว่าเป็นการฟอร์มตัวปรับตัวปรับฐานราคาปรับฐานนะครับไอโซนนั้นเนี่ยมันก็จะปรับฐานให้เรารู้ว่าสัดส่วนนั้นเนี่ยด้วยการปรับฐานในสัดส่วนแบบนั้นเนี่ยลงจะลงเท่าไหร่ คราวนี้เนี่ยพอเรามาหาแนวรับได้หุ้นเป็นขาลงลงมาปุ๊บถ้าเราอยากจะเข้าซื้อก็จะมีคนอยู่สองประเภทเช่นกันคือทำบุญมาดีกับทำบุญมาน้อย
ค่ะ อืม
นะครับคนทำบุญมาดีก็พอหุ้นลงมาปึ้งถึงแนวรับได้ไงครับ
ค่ะ
ซื้อปุ๊บก็เด้งปั๊บอ่าก็อุ้ยนี่ไงเขาต้องเล่นแบบนี้ดักซื้อ
เด้ง ค่ะ
ถ้าคนทำบุญมาน้อยเป็นไงครับ ซื้อปุ๊บลงต่ออ่า
พอซื้อ ลงต่อ เอ๊ะมันเกี่ยวกับบุญจริงๆเหรอคะ
อ่ามันอันนี้ก็พูดประกอบเฉยๆ
พูดประกอบเฉยๆนะคะ
นะครับคราวนี้เนี่ยเวลามันลงมันไหลลงมามันก็มันคนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ค่ะ
ก็บางคนก็คัด บางคนก็ถัว
อืม
นะครับ ซึ่งมันก็แตกต่างกันออกไปอีกว่าหุ้นที่คุณเล่นเป็นแบบไหน
ค่ะเพราะฉะนั้นเองในฐานะที่อยากจะแนะนำคนที่ใช้การเทรดอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ
ครับแค่นี้ ครับ
เราอยากจะอยู่ในส่วนของคนที่ทำบุญมาดีค่ะ ต้องไปศึกษาองค์ประกอบอะไรที่เกี่ยวกับเทคนิคเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะได้แม่นยำในการเข้ารับ
ไอ้คำพอทำบุญมาดีเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าคนพยคนคนอยากจะซื้อปุ๊บแล้วเด้งเลยคราวนี้เนี่ยมันยากไง
ค่ะ
<laughs> มันยากไงเพราะเราเดาไม่ออกว่าเราบุญเรามีบุญหรือเปล่าวะเรามีดวงหรือเปล่านะฮะคราวนี้เนี่ยการเข้าซื้อเนี่ยมันก็เลยเป็นรูปแบบของว่าเป็นรูปของการวางแผนมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับคราวนี้วิธี การซื้อตอนที่หุ้นเป็นขาขึ้นวิ่งขึ้นมาเรารู้แล้วหุ้นมันเป็นขาขึ้นพอมันย่อลงมา คนเล่นบางคนเล่นเชิงรุกเชิงรุกคือไล่ซื้อเลยการไล่ซื้อเนี่ยคุณต้องรู้ไว้เลยว่าพอคุณซื้อปุ๊บคุณต้องมีจุดคัด เพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรถ้าคุณเข้าซื้อปุ๊บแล้วคุณกะว่าจะให้มันวิ่งไปต่อการที่มันย่อลงมาย่อลงมาเนี่ยแปลว่ามันแปลกๆละมันควรจะไปต่อแต่มันกลับย่อลงมาบางคนก็อาจจะต้องใช้วิธีการคัดถ้าหุ้นตัวนั้นพื้นฐานไม่ดี
ค่ะ
ถามว่าทำไมต้องคัดก็ถือไปก็เป็นขาขึ้นก็ถือไปเดี๋ยวมันก็ไปมันก็ต้องดูอีกว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยเป็นหุ้นดีไม่ดีพื้นฐานมีหรือเปล่าถ้าพื้นฐานดีหุ้นเป็นขาขึ้นคุณเข้าซื้อแล้วมันลงมาต่ออันนี้ยังยังลุ้นได้นะยังถืออดทนได้เขาเรียกว่าถือลุ้นไปแล้วลงมาด้วยความที่มันพื้นฐานดีเดี๋ยวมันจะ
ค่ะ
rebound ไปอีกรอบหนึ่งเพราะว่าหุ้นทรงหุ้นของพื้นฐานดีกับไม่มีพื้นฐานเนี่ยแตกต่างกัน
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยถ้าบังเอิญคุณไปไล่เชิงรุกในรูปแบบของหุ้นที่เป็นหุ้นซิ่ง
ค่ะ
พอมันวิ่งขึ้นมาปุ๊บแล้วคุณเข้าซื้อปุ๊บ คุณต้องมีจุด cut เพราะหุ้นซิ่งเนี่ยคุณ คุณเอาอะไรไม่ได้นะถ้ามันทิ้งมันทิ้งเลยไง
ค่ะ ทิ้งเลยนะคะอันนี้เป็นเทคนิคในในเชิงเชิงรุก
อ่าครับคล้ายๆแบบนั้น เชิงรุก
เชิงรับนะคะ
ครับถ้าเชิงรับก็ต้องวัดเป้านะครับพอเราลากง่ามนิ้วอะไรพวกนี้อ่าบางคนไม่รู้จักเรื่องง่ามนิ้วนะครับอ่าถ้าเราง่ายๆถ้าเรื่องง่ามนิ้วเนี่ยมันก็เหมือนมือคนเราเนี่ยแหละว่าขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเห็นไหมครับนิ้วกลางสูงสุดลงมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
rebound ขึ้นมาพอมันไม่ผ่าน high มันก็เป็นง่ามนิ้วละไอ้ง่ามนิ้วเนี่ยแหละคุณสามารถเอา
ค่ะ อืม
Fibo มาวัดเพื่อหาเป้าขาลงของมันได้คราวนี้เนี่ยพอคุณวัดเป้าขาลงมันไหลลงมาเสร็จเวลาเข้าซื้อก็เข้าซื้อที่แนวรับที่มันสำคัญสำคัญนะครับ
อืม
พอเข้าซื้อเสร็จแล้วคนมันก็เป็นรูปแบบของแผนอีกว่าอย่างที่บอกว่าไม่มีใครไม่มีใครรู้ว่าตัวเองมีบุญหรือไม่มีบุญแต่นั้นเวลาซื้อเสร็จมันต้องมีแผนแผนคือถ้าคุณซื้อแล้วมันลงต่อจะทำยังไงนะครับจะจะทำไงมันก็ต้องดูอีกว่าพื้นฐานหุ้นเป็นแบบไหนถ้าหุ้นเป็นพื้นฐานดีนะครับหุ้นเป็นพื้นฐานดีการที่คุณเข้าซื้อในบริเวณที่หุ้นมันลงมาต่ำแล้วคุณจะสามารถทำ ดี ซี เอ ได้ อ่าเพราะเราไม่รู้ไงคือมือใหม่พยายามจะหาจุดที่มันชนพุ่งและเด้งเลยทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยมือใหม่เอาเล่นง่ายๆเลยนะ
ค่ะ
น้องหมูรู้จัก อาร์ เอส ไอ ใช่ไหมครับอ่าหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะรู้จัก
ค่ะ
อาร์ เอส ไอ เป็นรูปแบบของวิ่งขึ้นวิ่งลงดังนั้นเนี่ยไอตอนที่
ค่ะ ค่ะ
อาร์ เอส ไอ ลงมาตรงเนี้ยหลายคนจะบอกนี่ไงเข้าซื้อได้ละหรือ อาร์ เอส ไอ ตัดขึ้นให้เข้าซื้อได้ละจริงๆไม่หรอกไม่มีหาไม่มีใครหาเจอเจอจุดนั้นหรอกว่าควรซื้อจุดไหนรู้แต่ว่าเราซื้อในบริเวณที่มันต่ำแล้ว
ค่ะ
พอเราซื้อเสร็จเราก็ทำไงครับ
ถือ
ซื้ออ่าถือต่อเพราะว่าพื้นฐานเราดีไงเราก็ถือต่อแล้วเราก็อาจจะทำเป็น
ค่ะ
ดี ซี เอ ไป ดี ซี เอ คือซื้อถัว
ค่ะ
ทุกๆเดือนไม่ต้องกลัวเพราะว่าพื้นฐานคุณดีถ้าคุณซื้อปุ๊บคุณเว้นไปเลยหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนค่อยซื้อ
อืม ค่ะ
อ่าดังนั้นเนี่ยในหนึ่งเดือนมันจะลงได้สักเท่าไหร่อยากลงไปลึกก็ลงไปเลย
ค่ะ
ลงไปเราซื้อเพิ่มได้อีกเห็นไหม
อันนี้ต้องเน้นว่าพื้นฐานดี
ต้องพื้นฐานดีแต่ถ้ามันพื้นฐานไม่ดีลงมาชนแนวรับปึ้ง
ค่ะ
เราต้องรอให้มันเห็นการเด้งก่อนเราอย่าไปเข้าไปรับเป็นคนแรกมันเหมือนหินกลิ้งลงมาแล้วเหมือนอารมณ์ประมาณเราเป็นคนตัวเล็กแล้วหันไปบอกคนอื่นนี่เดี๋ยวดูอ้วแล้วเอาตัวเองเข้าไปปะทะหิน
ค่ะ แล้วปรากฏว่า
ตาย แบนครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเห็นหินมีการหยุดก่อน
ค่ะ
เช่นพอหุ้นลงมาปึ้ง rebound ก่อนพอ rebound เสร็จเราค่อยเข้าไปซื้อ
ค่ะ
แล้วเราจะได้รู้ว่าเออเราจะ cut ตรงจุดไหนก็คือ cut จุด
อืม
low ก่อนที่มันจะ rebound นี่แหละ rebound นิดเดียวพออย่าให้ rebound มากถ้า rebound มากเดี๋ยวมันหมดรอบอ่าอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปซื้อแล้วเราก็ถ้ายังถ้ามัน
ค่ะ
rebound เลยเราก็เล่นสักรอบหนึ่งสองรอบแต่ถ้ามันเข้าซื้อปุ๊บแล้วมันลงมาต่อแล้วหลุด low เราก็ต้อง cut เพราะพื้นฐานไม่ดีอ่า
ค่ะ สุดท้ายค่ะ
เห็นไหมครับ
พี่แมนอยากจะฝากอะไรให้กับนักลงทุนในตลาดนะคะที่จะกำลังก้าวเข้าไปสู่ปีใหม่นี้แล้วนะ
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบกำลังจะมาถึงนะคะ
ครับ เล่นในรูปแบบหาชีวิตใหม่สักทีใช่ไหมครับเวลาเล่นเนี่ยติดดอยมาจนเบื่อละ
ค่ะ
แนะนำอย่างนี้ครับอยากจะให้หาความรู้นะครับอยากจะให้หาความรู้ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยความรู้เยอะแยะเลย
ค่ะ
หามาแล้วเอาไอ้ความรู้ที่ได้เนี่ยมาทดลองใช้นะครับมาลองดูว่าสิ่งที่คุณเรียนมาจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าซึ่งมันใช้ไม่ได้จริงหรอก <laughs> ซึ่งมันใช้ไม่ได้จริงหรอกดังนั้นคุณเอาไอ้ข้อความรู้ตรงนั้นน่ะมาใช้เพราะส่วนใหญ่จะเป็นความรู้ basic ทั่วไปพอคุณเอามาใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมา backtest ดูว่าอ้าวใช้แล้วมันมีจุดบอดตรงไหน นะครับจริงๆแล้วในการในการเทรดหุ้นเนี่ยมันมีร้อยแปดวิธีนะครับเราหามาสักเครื่องมือหนึ่งเอามาลองเทรดดูแล้วเครื่องมือที่เรารู้สึกว่าเราชอบที่สุดแล้วเอามาแต่มันไม่มีสิ่งไหนดีที่สุดดังนั้นพอคุณเอามาปุ๊บมันจะมีจุดบอด ถูกไหมครับเวลาเราเทรดสมมุติเราตาเทรดตาม indicator ตัวหนึ่งมันจะมีจุดบอดไอ้จุดบอดนั่นแหละเราต้องไปหา indicator อีกตัวหนึ่งมาดูว่าจะอุดจุดบอดตรงนี้ยังไง สักสองตัวก็พออย่าเอามาเต็มจอนะครับเพราะหลายๆคนนี่เปิดกราฟมาอะไรก็ไม่รู้เส้นเต็มไปหมดเลยแล้วก็ไม่รู้จะเชื่อตัวไหนนะครับคล้ายๆแบบนั้น
ค่ะ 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 นี่ค่ะเป็นเคล็ดลับการลงทุนนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแมนอัครพงศ์ ขวงธนชัยมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อค่ะ